สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัว สองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ วี ไอ พี วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวเลขท้ายสามตัวออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวบนเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งหนึ่ง ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดสี่สามเลขท้ายสองตัวบนสี่สาม เลขท้ายสองตัวล่างสองหกและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกา ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์ สอง สอง สองตัวบนสอง สองเลขท้ายสองตัวล่างหกหนึ่ง นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่แปดกันยายนครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่แปด กันยายนนะครับในงวดประจำวันที่แปดกันยายนมาดูสรุปชุดเด่นนะครับ ในชุดเด่นชุดเน้นสามตัวสองตัวบนก็ตัวชุดเน้นนะครับ มาเข้าเป็นคู่โต๊ดในชุดสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกสี่ เจ็ดสี่สามแต่สูตรคำนวณเน้นไปที่สามเจ็ดสี่นะครับเป็นคู่โต๊ดครับสมาชิกท่านใดที่กลับตัวก็คงจะมีโชคครับส่วนตัวเลขวิ่งวิ่งบนเน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับวิ่งเน้นเลขเจ็ดนะครับนี่คือข้อมูลในงวด วันที่แปดนะครับส่วนงวดวันที่เก้ามาลุ้นกันต่อครับสูตรเดิมจะมาต่อหรือไม่ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกเจ็ดสี่สามมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าหลักสิบครับนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าหลักหน่วยครับ นำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่เก้ากันยายนครับมาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัว หนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก สอง หก ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ทั้งหมดสิบหกชุดครับเป็นชุดสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับ ผมก็จะตัดนะครับจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูเพื่อที่จะหาชุดเด่นที่สุดครับมาดูหลักสิบครับ หลักสิบ สี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าครับผมดึงเลขสี่นะครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้าครับสองตัวครับวางหลักสิบหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ดึงเลขสองครับดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัว สี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวสองและเจ็ดจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวบนชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีสี่ สอง สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ชุดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สองและเก้า เจ็ด สี่ชุดครับนี่คือชุดสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆครับส่วนชุด สามตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าดึงเลขสี่นะครับดึงเลขเก้าครับวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยนะครับ ที่สรุปจับคู่ไว้สี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้สี่ สี่ สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เก้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้เก้า สี่ สอง เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ดรวมทั้งหมดในชุดสามตัวบนแปดชุดด้วยกันครับนี่คือชุดเด็กไทยสามตัวบนนะครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองในชุดสองตัวบนและสามตัวในสมาชิกดูนะครับในชุดสองตัวบนนะครับเด่นสี่ชุด สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดชุดเด่นนะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดรองไปที่เก้า เจ็ดครับเน้นสี่ เจ็ดรองเก้า เจ็ดครับนี่คือชุดสองตัวบนครับส่วนชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดครับ ในแปดชุดนี้ครับชุดเน้นเน้นไปที่เก้า สี่ เจ็ดครับเน้นไปที่เก้า สี่เจ็ด ชุดรองครับชุดรองเป็นที่สี่เก้าเจ็ดครับรองที่สี่เก้าเจ็ดเหลือสองชุดครับจากแปดชุดครับสี่เก้าเจ็ดและเก้าสี่เจ็ดครับส่วนชุดสองตัวบนเด่นสี่ชุดเน้นไปที่สี่เจ็ดและเก้าเจ็ดครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตัวบนและสามตัวหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับ ออกวันที่แปดครับซึ่งออกสองหกครับในงวดล่าสุดสองหกนะครับหลักสิบครับ ผมแนะนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบในงวดวันที่เก้ากันยายนครับเลขเด่นจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวนะครับสี่ตัวมีหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์หลักหน่วยครับนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้านะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางหวยฮานอยครับในหลักสิบสี่ตัวหนึ่งห้าหกศูนย์ครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงเลขสี่ครับดึงเลขเก้าครับสองตัวครับวางหลักหน่วยผมนำหลักสิบสองตัวหนึ่งและหก จับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าครับสี่ชุดครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่หก เก้าครับชุดเด่นเน้นไปที่หก เก้า รองไปที่หนึ่ง สี่ครับรองหนึ่ง สี่นี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่เก้ากันยายนครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้ารวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนแปดชุดด้วยกันครับเป็นชุดสองตัวบนเลขท้ายสองตัวบน สองตัวล่างหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นครับในสูตรนี้จะมาหรือไม่ครับมาดูชุดเน้นครับสามตัวบนครับเน้นไปที่เก้า สี่ เจ็ดครับสามตัวบนเน้นเก้า สี่ เจ็ด สองตัวบนเน้นสี่ เจ็ดเลยครับสองตัวล่างเน้นหก เก้าครับ ส่วนชุดสามตัวรองครับรองสามตัวบนครับรองที่สี่ เก้า เจ็ดครับรองสี่ เก้า เจ็ด สองตัวบนรองเก้า เจ็ด สองตัวล่างรองหนึ่ง สี่ครับสองตัวล่างรองหนึ่ง สี่มาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขเจ็ดวิ่งล่างเน้นเลขหกครับนี่คือเลขเด่น นะครับชุดเน้นและชุดรองพร้อมทั้งเลขวิ่งครับในชุดสองตัว บนสองตัวล่างชุดเน้นและชุดรองมีสี่ เจ็ด หก เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สี่รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กันเจ็ด หก หก เจ็ดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยงวดประจำวันที่เก้ากันยายนครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับจากเลขสูตรที่ผมได้สรุปเลขเด่น นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณารับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปให้สมาชิกดูนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่เก้ากันยายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ